เอ้ยสมมติทักไปจีบได้ไหมครับ
ฮะ ชิมเลยเหรอคะ
คุณโทนี่มันมัน
ผมหยอกเล่นนะครับ
อืม
น่าตลกนะมันขึ้นว่าราคาสามเอ้สองหมื่นแปดอะแต่
สวัสดีครับ เอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
อ๋อชื่อแกงส้มครับ
เอ่อปกติทำงานอะไรเหรอครับ
อันนี้ชื่ออะไรเหรอคะ
ผมชื่อโทนี่ครับ
โทนี่
ครับ
อืมปกติทำงานปกติทำปูหอยข้าวหมู แล้วก็เหมืองแล้วบางทีก็ตีเหล็กครับ
เอาแล้วจี้เหล็กปกติขายใครเหรอครับ
โอ้ยสวัสดีฮะ
ปกติเขาขายสามสิบครับ
เออก็เดินเล่นฮะ
ถามว่าขายใครครับ
โชว์
อ๋อ
โชว์โชว์ความเป็นแฟชั่นบอย
เอาขายกับคนทั่วไปที่เขารับซื้อ
อ๋อแล้วปกติคนทั่วไปที่เขารับซื้ออะ เอ่อเขารับซื้อบ่อยไหมครับ
ก็บ่อยอยู่นะบางทีก็โพสต์ขายเอาค่ะ
แล้วไม่ตอนนี้ไม่ไม่ได้ทำงานเหรอครับ
หรอแกงส้ม
เพิ่งเพิ่งมาเมื่อกี้
น้องสาว หรอได้ยินป่ะ
ได้ยินพี่ได้ยิน
เออพี่ไปเอาของเอาเหรียญไปเก็บให้หน่อยนะกลัวโดนปล้นมีคนปล้นบ่อย
มีเท่าไหร่ครับผมซื้อ
อ๋อโอเค
ๆก็
สามสาม
ผมมีแต่เหรียญไอ้เนี่ยครับ
สามสองแปดครับพี่
ขายไหมครับผมซื้อให้
มันมีแต่เหรียญ copper coin แล้วก็เหรียญ silver ครับ
ผมซื้อเอาขายไหม
คุยกับคุยกับคุยกับน้องสาวเล็กผมเลยครับ
ได้ครับ
เขามีทุกมีมีทุกอย่างคุยกับเขาดีกว่า
เฮเกียเป็นเฮียเนี่ย ไม่ทักก็ไม่หยุด
สวัสดี
ไอ้ what's up
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปไปหาพิกเลตไปไป
อ้าว
ไป
ทำอะไร
ไป
ไม่ จะอยู่กับน้อง
งอนผมงอนดีกว่าวะ
เออแกงส้มแกงส้มเป่าเบอร์อะไรอะ
ไปไหนก็ไป
ไม่เอาจะอยู่กับน้อง
ฮะ
ไป
กระเป๋าเบอร์อะไร
ไปไป
อ่า เดี๋ยวนี้ไม่อยู่กับพี่แล้วเอา
ไปอยู่กับหญิงของพี่ไป
กระเป๋าเหรอสามสองแปดพี่
ไม่มีอ่ะ
ไปอยู่ไปอยู่กับหญิงพี่ไป แกล้งงอนแม่งดีกว่างอนแม่งเลยดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียบิลลี่เข้ามาเดี๋ยวกูงอนแม่งด้วย
ถ้าถ้าเราไม่จำเป็นต้องใช้เหรียญก็
สวัสดีฮะสวัสดีฮะ
เดี๋ยว
ก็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 ขายได้แกงส้มเพราะว่าต้องต้องต้อง
เอ่อสรุปขายหรือเปล่าครับถ้าไม่ขายก็
ก็
มีรถ
ถ้าไม่ขาย
จะรับ
อะไม่
ก็เก็บไว้
ซื้อเท่าไหร่คะ ใช่ครับช่วงนี้ต้องการตังค์ไปแต่งรถ
เพราะว่าจน แต่งรถก็เฮละซื้อรถอีกคันหนึ่งไม่มีรถทำงานเนี่ยต้องเดินทำเนี่ย
ปกติขายเท่าไหร่ครับ
อ๋อเหรอ
ไม่รู้ครับไม่เคยขายเลยครับ
เขาเหรียญ silver เห็นเขารับแปดร้อยถึงหนึ่งพันนะคะ แล้วก็
แล้วแปดร้อยถึงหนึ่งพันอยากจะขายเท่าไหร่ครับ
เหรียญทองแดงอันนี้ไม่รู้ ก็อยากขายหนึ่งพันแล้วแต่
แล้วแต่คุณเลยเอาเพราะผม
เบื่อ
ว่าถ้า
เบื่อ
แต่ถ้า
อะไรนะครับ
ถ้าอยากได้ก็ขายแปดร้อยก็ได้ครับ
ไม่ถ้าสมมติอยากจะขายเท่าไหร่ครับผมให้เลือก
น้องสาวผมเนี่ยนะผมไม่ขายนะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ขาย ขายหนึ่ง
อ๋ออ๋อ
น้องสาวครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พันฮะ
อ๋อ
มีเท่าไหร่ครับไม่กี่เหรียญ
เหรียญเหรอแป๊บ
มีมั้ง
ไปดูที่แป๊บนึงนะ
ได้ครับ
เอาเอาเหรียญอะไรบ้างอะ
มีทุกอย่างผมก็ซื้อหมดเลยครับเหรียญผมรับช่วย
โอ้โห
ไม่เดี๋ยวไปดูแป๊บนึงนะ
รวย
ไม่ได้รวยครับไม่ค่อยมีตังค์เหมือนกัน
โอ้ ผมนี่ให้เงินเขาไปซื้อรถหมดเลยอะนั่นแหละเขาต้องทำงาน
ซื้ออะไรมาครับ
ครับน้องสาวผมเองอะเขาทำเป็น
นี่ชื่ออะไรครับเนี่ยนี่ชื่ออะไรนะครับ
ผมชื่อหมูกรอบครับ
โอ้น่ากินเชียว
อ๋อเฮ้ย
ผมชื่อโทนี่นะครับ
อ่าโอเคครับยินดีได้รู้จักครับ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ขอบคุณที่อุดหนุนนะครับ
ไม่เป็นไรครับช่วยๆกัน
คือมัน
ไม่ใช่มีกล่อง
เรียกช่างมาซ่อมด้วย
หนัก
ซ่อมเดี๋ยวเดี๋ยวไฟเรียกเขาไม่เอาเปลืองตังค์
เดี๋ยวไม่มีปิดเรื่องตังค์ยังครับ
ไม่ครับเดี๋ยวผมซ่อมให้
อ๋อ คุณต้องเห็นครอบครัวผมมีแกงส้มแล้วมีหมูกรอบแล้วมีขาหมูหมูแดงนะครับ
โอ้โห เขาพร้อมทานเลยนะครับเนี่ย
เออเหรียญ
อ๋อเหลือแต่ข้าวสวยอะไม่มี
ขาดข้าวสวย
เหรียญเงินมี มีสิบห้าค่ะเหรียญทองแดงมีเก้าสิบเอ็ด
ลำ
เหรียญเงินเป็นสิบห้าเหรอครับ
ครับ
เหรียญทองแดงมีเก้าสิบเอ็ด
ใช่ฮะ
ขออยากได้รถสักคันทำงานก็พอละ
เหรียญเงินเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวถือว่าช่วยแล้วกันครับผมช่วยเหรียญละพันก็ได้แหละครับเหรียญทองแดงผมรับได้ก็เหรียญละยี่สิบจริงๆครับมันไม่รู้
สี่สิบโลก็หรูแล้ว อ่า โอเคครับ
ได้ได้ได้
ไม่มีราคาแล้ว
เออได้ครับเออ
ได้
ครับ สามหกสามศูนย์หกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาให้
มันละรถสี่สิบโลราคาเท่าไหร่วะน้องสาว ยังไม่ได้ไปดูราคารถเลย
อืมเป็นแก๊งที่น่าแดกสุด
นี่คุณโทนี่ไม่ทำงานเหรอครับวันนี้
ๆเอ้ยทำงานอยู่ครับรับซื้อของ
อ่า
เลยครับ เฮียเป็นเฮียเนี่ย ไปคุยหญิงเฮียไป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 ไหนก็ไปไป
เอาพี่ใจเย็น
ไม่ก็คุยไปซิไม่ได้กวนอะไรเลย
ไป ก็ไม่ได้ว่าอะไร ครับ ไปดูรถไหมครับเดี๋ยวไปดูรถด้วยกันไหม ว่ารถราคา
ได้ครับ
ไม่ได้
เท่าไหร่ครับ
ผมอยากได้รถผมอยากได้รถที่แบบมัน
เออ
เดี๋ยวรอช่างมาซ่อมรถก่อน
ถ้าถ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาเงินไป
เอาเอาเหรียญเหรียญ
ถ้ามันขาดจริงๆเดี๋ยวผมไอ้นี่ก็ได้ครับ
เหรียญไอ้นี่ก่อนนะทองแดงก่อนนะคะ
ได้ครับ
ทำงานเก็บซื้ออีกหน่อยครับ
สามศูนย์หกครับ
ไม่ได้คุณใจดีเดี๋ยวผมทำงานมาคืนให้ก็ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราว่ากันครับไอ้เรื่องนั้น
ครับผม
เอาเหรียญเงินมาด้วยก็ได้ครับเดี๋ยวคิดราคารวมให้
ขอบคุณมากครับ
โอ้ยไม่ต้องหรอกครับไม่ต้องขนาดนั้นหรอกครับ
นะคะ ขอบคุณนะคะ
อยากดูแลน้อง
กระเป๋าสาม
เลขอะไรครับ
ผมนะมันมันดื้อมากเลยใช่ไหม
สามสองแปดค่ะ ยังไม่ได้ดื้อซะหน่อย
กระเป๋าเท่าไหร่นะครับ กระเป๋าเท่าไหร่นะ
ฮะ
เลขกระเป๋าอะไร
สาม สามสองแปดค่ะ อุ้ยขอบคุณครับ
ครับ
วันนี้มีแบบว่ารถซิ่งเหรอวะแบบ
อ๋อ
ไม่ใช่
รวม
อันนี้เขา
เขา
รถซิ่ง
จัดแข่งรถซิ่ง
ทืบมันอยู่
เฮ้ย
กันเหรอ
เขาก็ทืบมันอยู่นะครับ
น้องสาว
ฮะ
น้องสาว <laughs> วันนี้เว้ยพี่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 เดินไปดูใช่ไหมแล้วมีคนขับรถแลมโบ
ฮะ พี่ไม่รู้แต่แต่เราอยู่ในเหตุการณ์ที่เขาตีกันในนี้ด้วยเหรอ
มามามา ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขามาปล้นพี่เว้ยแล้วพี่ไม่ได้ยินหูดับ
เขาเขาตี เขาตีตรงนู้น
แล้วเราเขียนทวิตไว้คุกเข่าแล้วพี่ก็บอกโอเค take it easy
พี่ชายรู้ว่าเปล่าว่าคนที่เป็นแกร็บฟู้ดคือใครอ่ะ
ปล้นแบบปล้นแบบใหม่ ใช้อะไรกว่าเดิม
อะไรล่ะครับ
ปล้นผ่านทวิตเตอร์
รู้ว่าเปล่าว่าคนที่ใส่หน้ากากอะไรนะ
และคุณใส่เสื้อแกร็บฟู้ดใช่แล้ว
แกฟูด เอ่อรักยมเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้อ่ะ
เขาชื่อรักยมค่ะถ้า
เออใคร
พี่คนนั้นเขาแจกเงินเยอะมากๆเลยอ่ะ
ถ้าใส่นะ
ดีแล้วนี่
ดีก็จริงอ่ะแต่ว่าแต่คือ
จากเงินใคร
ได้ไง
นี่ไงใช่คนนี้แหละ
อืม
เดี๋ยวนี่
โอ้
ฮัลโหลเพื่อนสวัสดีเพื่อน
อ๋อสรุปว่า สรุปว่าใช่เหรอ
ช่างครับซ่อมอะไรครับคันนี้
ช่างมาแล้ว
หนูหนูเดาถูกไหมอ่ะ
ช่าง
อ๋อ
กล่องดูไว้
ซ่อมรถให้หน่อย
แสดงว่าไม่ใช่
แล้วก็ได้ครับ
รถรถที่
สี่ร้อยครับ
ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากเก็บเหรียญ
แสดงว่าไม่ใช่
ได้ไหมครับ
ห้าสิบเก้าครับ
ครับ
พี่น้องจะไปไหนจะอยู่นี่ใช่ไหมจะอยู่คุณโทนี่
น้อง
แล้วเฮีย
ไหมถ้าไม่มี
เอา
ทำอะไรอ่ะ
ใครคุยด้วยเพราะนี่จะไปทำงาน
ไม่ไม่
ไอ้เดี๋ยวพาไปดูรถก่อนไหมครับจะได้รู้ราคา
เออ โอเคครับโอ้โหรถคุ้นๆเลย
โอ๊ยเสาไฟฟ้า
ฮัลโหล
ว่าไง
ระวัง
โอ้คุณคุณไหมพี่ชาย
ทำอะไร
เนี่ยเดี๋ยวกูคุยกับหมูตัวใหญ่หนูก่อน
หนูไม่คุยพิกเลตอ่ะ
หนู
คะ
เด็กเฮียไปคุยพิกเลตดิ
เมื่อกี้ขอโทษนะครับ
ไหนไปไหนแล้วไม่รู้
ไปดิ ก็โชว์ดิโทรหาเขาดิ
หนูไหนอ่ะ
ไม่กู
ไม่ใช่
เอาดิ
คุยกับหนู
เอาพวกหมุยไปนอนอีกเหรอ
นี่ไงสาว
ยังเลย
หนู
คะ
เราไงหนูหนูหนูหมู
ทำอะไรอ่ะ
คะคะ
ๆไอชมให้พาไปหาสาว
ไม่มีอะไรทำเลย
สาวสาว
ๆเออ
โอ้ย
นี่ไง
เออ
ชีวิตเฮียชม
กูพามาหาสาวๆเนี่ย
เอาเราไปซ่อมเอาเราไปเก็บเลยก็ได้ครับซ่อมเสร็จแล้ว
ฮะ
เอา
ไม่ได้ไปรถผมก็ได้
อ่ะอันนี้อันอันนี้ใครอ่ะอันนี้
ขอบคุณครับ
หนูทำอะไรครับนี่
ใครอ่ะคู่นี้ใครอ่ะ
ที่แกงส้มน่ะ
เดี๋ยวไปทำงานอีกรอบ
อ๋อ
ของส้มครับ
จะได้ไปซื้อรถ
สวัสดีครับ
อันนี้อันนี้คุณคุณชมพูหรือเปล่าที่เจอตอนที่อยู่
ใช่เหรอจะซื้อรถอะไรฮะหนูหมู
อุ๊ฟ
ในเรียนมา
อุ๊ฟนี่เราเจอกันครั้งแรกหรือเปล่าคะเนี่ย
เออเคยเจอครั้งที่เนี่ยครั้งที่สองครับ
ได้เลยหนูหมู
อ๋อ
สู้ๆครับ
ครั้งแรกมันอาจจะบังเอิญแต่ครั้งนี้น่าพรหมลิขิต
ครั้งนั้นที่
เดี๋ยวอ่ะ
โอ้ย
ทุย
ผมก็เจอผมก็เจอคุณในทวิตเตอร์เหมือนกันนะ
<laughs>
ขอให้หนูอ่ะ
ที่ผมคุยกับคุณอยู่อ่ะขอโทษด้วยนะที่หูดับ
ไม่ยุ่งไม่ได้คุยด้วยหุบปาก
โอ้โห
แอแอ
ชมไปปล้นอีกแล้วเหรอ
take it easy นะ
รวยจังขอตังค์สักแสน
ฮะ
ไปปล้นเขาอีกแล้วเหรอ
เลขอะไรเลขอะไร
ไม่ต้องมาเรียกอะไร
ว่าไป
ไปปล้นเขาอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้ปล้นอะไรเลย
แล้วกลับมาเราอีกแล้วเหรอ
ใคร
ปล้น
ฮะ
ปล้นเท่าไหร่มา
ปล้น
ปล้น
อืม
โอ้โห
อะไรบ้าง เอาพูดมาปล้น
ปล้น
นายเลขอะไรอ่ะ
อะไรบ้าง
กูเป็น
ไม่ต้องไม่ต้องมาพูดเลขไม่พูดเลข
ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไม่พูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดอ้าว
ไม่นายนายเลขอะไร
อ้าว ไปไหนแล้ววะไอ้ชม
ไม่พูดไม่พูดไม่พูด
ผมไม่เห็นนะครับเอ้า
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
นายเลขอะไร
ไม่ต้องพูด
คุณโทนี่เขาบอกไม่ต้องพูดอ่ะ
ทำไม
โหแต่ละโอ
มึงโชคดีไปนะเจอคู่กูอ่ะกูจะเอามึงเรื่อยๆ
เออไอ้ไอ้ไอ้
โอ้โห
ไอ้ชมไอ้เหี้ย
อ๋อ
โอ้ขอโทษครับ
ชีวิต
โอ้โห
พลาดแล้วมาฟ้องอ่ะมึงพลาดแล้วมาฟ้อง
ถือว่ารอดรอดถือว่ารอดรอดไปอันนี้เดี๋ยวลืมลืมไปไม่ได้เขาไม่ได้ฟ้องแต่
ไม่ได้ฟ้อง
กูจะเอามึงเรื่อยๆไม่ก็หยอกเล่นไงหยอกเล่นหยอก
ชม
โอ้ยผมไปแล้วครับ
เล่น พูดไปงั้นแหละ
ไม่ก็ถ้าสมมติเจออะ
<laughs> เดี๋ยวผมไปดูรถเองก็ได้นะ
แจ้งความจับเลย
แม่งเอากูกูไปบวชชีทีเออไปบวชพระก็ได้แม่ง
เมื่อเช้ายังร้องไห้อยู่เลยเพื่อน
ถ้าทำไมเราชอบไม่ทำไมเราชอบเป็นแบบนี้อะ
ไม่ไม่ไม่แต่ผมผมไม่ได้อะไรนะแค่เงินผมไม่ได้ซีเรียสแต่แต่เขาไม่เอาอย่างอื่นไปนี่ผมแบบโคตรดีใจเลยที่เขาไม่เอาอย่างอื่นไปอ่ะ
ใช่ ถ้าอะไรเขาได้อะไรไปบ้าง เขาได้อะไรไปบ้างเขาอะไรไปบ้างอะเขาเอาเงินเท่าไหร่
เขาแค่เงินไปนิดเดียวเองครับไม่เป็นไรครับ
เงินเท่าไหร่เท่าไหร่
เจ็ดร้อยเองเสียตังค์เขา
โหชม ไอชม
ฮะ ไม่ถ้าจะกดเอาสักร้อยหนึ่งอ่ะมันก็มันกดไม่ได้ไงมันกดได้
เสร็จละ เออช่วงนี้เจอ อ๋อ
เอ้ยแต่แต่ผมขอบคุณแต่ผม
แค่เอาทั้งกระเป๋าไงเข้าใจปะ
มันเลือกไม่ได้เหรอเอามันเลือก
ขอบคุณ ไม่
เออมันเลือก
ไม่ได้เหรอ
ไม่ไม่
ไม่ได้กูก็แบบเออไหนๆก็ไหนๆแล้วสุดสายเลยแล้วกัน
ไม่ไม่ไม่แต่ผมรู้สึกดีนะที่ว่าเขาไม่เอาโทรศัพท์ไปผมยังสื่อสารกับเขาได้อยู่อะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยฉลาดว่ะ
ไม่ไม่ที่ไม่เอาโทรศัพท์อ่ะเอาเอาตรงๆเลยปะ
เฮ้ยโทรศัพท์เหรอ
ต้องทวิตคุยกันครับเขาให้บอยผมนั่งครับ
เออ
ไปซื้อน้ำโซดากินแป๊บนึง
คือกูกดรอบสองไม่ได้ไงไม่งั้นก็ไม่มีโทรศัพท์เล่นแล้วเอาตรงปะ
นี่ครับเลขอะไรครับ
โอ้โห
ไม่ทันละ
เอาเขาวิ่งเขาเขาไปไหนเอาเขาไปนู่นกดตังค์
ซื้อโซดาซื้อโซดาครับ
อ๋อ
ทำอะไรกันเนี่ยอ่ะ
อยากรู้
กูไปคุยกับหนูหมูกูเดียว
สามคน
ออกปล้น
โอ้โหเอาพวกอย่างนี้เลยเหรอไม่ปลอมตัวเลยเหรอ
เออ
อย่าลืมนะถ้าเจอผู้เล่นใหม่ก็เบามือเขาด้วย
ไม่ได้ปล้นเลยเลยถามไอแทมินดิคือไอแทมินอ่ะมันมันอยากได้ตีนใช่ไหม
ครับ
ก็เลยบอกว่าเรื่องต่างๆนานาที่ผ่านมามันก็คือจบไปแล้วเว้ยแต่ตอนเนี้ยคือเราออกปล้นแต่ถ้าเราเจอใครอะเราปล้นเลย
อ่า ใช่ใช่ปล้นเลย
เราไม่ได้มีเรื่องกับเขาแต่เราจะปล้นแต่ถ้าเขาจะเอาไงกับเราก็ก็แล้วแต่
ถูกต้อง ถ้าเจอใครเจอทุกคนปล้นให้หมด
ใช่ ไม่ว่าจะแก๊งไหนก็แล้วแต่
reset ไปแต่ถ้าเจอผู้เล่นใหม่อ่ะก็เบาเขาด้วยโอเคไหม
ไม่ได้ปล้นผู้เล่นใหม่เลย เลยไม่มี
เรื่องผู้เล่นใหม่ป่ะครับ
ใช่ครับ
เอาเหรอแล้วไม่บอกอ่ะ
โอ้ย
เอาเอาผมพูดไม่ได้ผมก็ทวีตคุยกับคุณอยู่ไงผมขอโทษด้วยที่
แล้วไม่บอกอ่ะ
เอ้ยพอแล้ว
ว่าหูดับโอ้โห
แล้วไม่พูดอ่ะ
โอ้โห
พอแล้ว
เอาผมผมผมก็เขียนแล้ว
อ๋อ
พอแล้ว
ครับ
ใช่
โอ้โห แต่แต่ผมได้ข่าวว่า เออ มัน
มาแล้ว
ได้ข่าวอะไร
มีแก๊งแก๊งหนึ่งอ่ะชุดดำอ่ะเขาไปปล้น น้องผมยับยับเลยอ่ะโทรศัพท์เอาไปตลอดเลยอ่ะซื้อสิบเครื่องแล้วมั้งเนี่ย
เหรอ อื้อหือแม่ง
พวกไหนนะ
มาแล้วมาแล้ว
กูว่ารู้
ชุด
เอ้ยผม
แม่ง
เออ
ไม่รู้จักหรอก
เอ้ยใครวะ
ชุดชุดดำอะครับ ชอบไปแถวตรงที่แพ็คอะครับผมไม่รู้
ใครวะ
ชุดดำซะด้วยไอ้แทมินมึง
เหมือนกันอะ
ช่วงเวลาช่วงเวลา
หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไหนครับช่วงเวลา
อ๋อไอ้สัส
ช่วง ช่วงเวลาของผมประมาณสี่ทุ่มของผมอะครับ
กี่โมงนะ
เวลาสี่ทุ่มเหรอ
สี่ทุ่มของผมอะ
สี่ทุ่มของที่นั่นของที่ไทย
ใช่ตอนนี้ของผมตอน
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มชุดดำเพียบ
นั่น
น่าจะเช้าเช้าครับตี
สี่ทุ่มชุด
เช้า
ตี
ดำ
ทุ่ม
ตีห้าหกโมงเช้าไทยอะครับ
โอ
เฮ้ย้กู้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชื่อแล้วนะ
ย ครับชื่อ
เป็นชะอมทอด
ไม่ไม่แต่ว่าผมก็อยากให้เขาแบบเบาๆหน่อยโทรศัพท์มันเพลงมาก
ไม่คู่หู
โทนี่โทนี่
เลยอะ
ไม่
ไอ้ยชมพู
ไม่
ไม่เอาโอเคโอเคไม่ก็ไม่โอเค
ชมพูมึงพูดให้โทนี่ฟังดิไอ้กังหันของมึงอะ
ฮะ
กังหันกังหันกังหันที่มึงพูดกับกูอะพูดให้โทนี่ฟังดิ
โอ้โหแม่งพาดึงเอาเรื่องกังหันอีกแล้วสัตว์
เออพูดให้โทนี่มันฟัง
ไปเติมน้ำเก๊กฮวยแป๊บ
เอ่อ
เออกังหันอะไรวะโทร
เออ
หมูกรอบ
มาบอกผมเนี่ยโคตรงงเลย
กูงงเลยเฮียโทรมาไอ้เฮีย
หมูกรอบครับ
กังหันอะไรวะ
ไม่ครับไม่ครับ
เอ่ออุ้ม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 น้องสาวอุ้มน้องสาวไว้
เมื่อเช้าไง
เอ้ยโอเคครับ
ไม่คือมึงพูดถึงเรื่องความรักอยู่ไงตอนแรกอะ
ยืมรถหน่อยนะใจมาก
ใช่ใช่
แล้วก็เราก็เปรียบเทียบความรักเป็นกังหันใช่ไหม
ใช่ อ๋อเป็นกังหันโอเ
ไป
เออมึงก็เปรียบเทียบใบไอความรัก
ค
โอ้ทำไม่ได้คุณโทนี่ผมว่าผมโดนกระทืบยับยับแน่เลย
เป็น
บ้าเขาเขาสนุกสนุกนะแต่เขาปล้นจริงนะ
โอ้ โหใช่ผมเห็นแล้วครับ แต่ว่า อีกแก๊งนี่อะน่าจะเป็นผมรู้ว่าเป็นใครแล้วเห็นเขาบอกอยู่เขาบอกว่าเขาเป็นคนคนของแก๊งโอเวอร์เขาพูดอย่างนี้เลย
ใช่เหรอครับ
นี่เขา เออ
ชื่ออะไรครับ
เอ้ยไม่รู้อะครับ
อ๋อแต่เป็นคนของแก๊งโอเวอร์เลยเหรอ
ผมเขาไม่ได้บอกชื่อแต่เป็นผู้หญิงที่ลงมาบอกว่ามีโทรศัพท์หรือเปล่า
เป็นผู้หญิงด้วยเหรอ
เขาขอ ใช่ครับ
โอ้โห
คือแบบมันทำงานยากตรงที่แพ็คทุกวันนี้ผมแทบไม่ไม่ค่อยพกอะไรแล้วเนี่ย
พยายามเอออันนี้ผมแนะนำนะสมมติที่แพ้ก็พยายามเอาโทรศัพท์เก็บใส่รถครับ อันนี้ผมแนะนำนะผมว่าเป็นผมว่าที่ผมถามถามน้องๆผมมา
อ่า
ไม่เก็บใส่รถ
มัน ใช่ผมว่าปลอดภัยสุด
รถ
รถมันเก็บไม่ได้
รถมันไม่มีผมไม่มีรถทำงานนะครับคุณคนนี้
อ๋อเออว่ะไม่มีรถทำงานดีว่ะ
คือแล้วแบบโทรศัพท์ก็จะติดต่อกันได้แต่ละทีนี่คือแบบอื้อหือผมนี่แบบ
ใช่พี่พี่ชายก็ถ้าถ้าโทรศัพท์หายก็ถ้าติดต่อเรามา
ขาดเท่าไหร่ครับดูดูรถสิว่าเท่าไหร่แล้ว
เอ้ยรถรถเท่าไหร่อ่ะเราจะซื้อรถเท่าไหร่คันหนึ่งอ่ะ
อะไรสี่สิบหรอ
ดูให้หน่อยสิ สี่สิบโลก็ได้พี่ไม่เอาเยอะหรอกเอาแค่สี่สิบโลไปก่อนเราอย่าไปโลภมาก มีเริ่มเริ่มทีละนิด
เอาตรงๆผมก็ผมจะให้ยืมอะยืมได้นะครับ
เดี๋ยวผมผม
ผมให้ยืมผมให้ยืมได้ผมพูดตรงๆเลยผมให้ยืมได้แต่ ผมไม่รู้จะเอาอะไรมามั่นใจว่าผมจะเจอพวกคุณตลอดอะดิ
อ๋อโอเคครับเอ่ออันนั้นอันนี้ไม่เป็นไรครับถ้าไอ้นี่เพราะว่าผม
แล้วว่าถ้าเป็น
ไม่แกเอ่อใครเข้าเข้ามาบ่อยไหมครับสองคนนี้ผมขอถามตรง
โอ้ผมตลอด
โอ้ทุกวันครับถ้า
ทุก
อ๋อ
มาทุกวัน
วันครับ
ทุกวันเหรอ
ใช่ครับผมสามารถหาของให้คุณก็ได้ถ้าคุณต้องการอะ
ขาดเท่าไหร่อ่ะ ขาดเท่าไหร่ขาดเท่าไหร่ครับ
รถสิบโลเท่าไหร่
ขาดเท่าไหร่
ขอแบบ
มันสองหมื่นแปดนะแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวดูก่อน
ครับ
เดี๋ยวผมดูแป๊บนะครับ
ไม่ผมว่า
อุ้ยขายแค่สองพันเอง
เขาดูจริงใจ ขาดเท่าไหร่ครับ
นี่มีสองพันค่ะ
ผมให้ได้ครับไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว ผมให้เลยก็ได้ครับ
โอ้ มันไม่ไม่ไม่พอจริงๆค่ะ
ถือว่ามีของอะไรค่อยมาขายก็ได้เอาแบบนี้ไหม
อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวเอาเอาเศษเอาเหล็กไปขายดีกว่า
เอาเป็นว่าเอาไอ้ สอง ขาดสองพันใช่ไหมเอาเป็นผมให้แล้วถ้าสมมติมีของอะไรอ่ะให้ติดต่อผมมาก่อน
ใช่ครับ
ได้ครับ
ว่าผมจะเอาหรือเปล่าถ้าผมไม่เอาค่อยไปขายคนอื่นเอาแบบนี้ไหม
ไม่ไม่ไม่พวกผมพวกผมแบบช่วงนี้พวกผมกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวได้เพราะว่าเงินมันไม่ค่อยมีผมก็เลยแบบส่งคนไปฟาร์มเหล็กกับฟาร์มไอ้เนี่ยหินนะครับคือ
อ๋อ อืมใช่
ขาดสองพันเหรอครับ
ถ้าคุณโทนี่ต้อง
ใช่ค่ะเพราะว่ามีสองหมื่นหก
ถ้าคุณโทนี่ต้องการอะไรก็บอกผมก็ได้ครับ
ได้ครับเออแต่ไอ้สองพันที่ผมช่วยก็ถือว่าเป็นแบบนั้นไงเอาเป็นจะได้ไปแบบว่าคิดว่าผมช่วยฟรีแล้วกันอย่าคิดว่าผมช่วยฟรีแต่ผมแบบว่าสองพันเนี้ยเป็นการซื้อว่าถ้าคุณมีอะไรมาขายให้ติดต่อผมก่อน
เดี๋ยวผมไอ้นี่ครับ ครับผม ครับ ครับ
โอเคไหม
อ๋
ผมเออผมส่วน
อ่าถือว่าจะเป็นแบบ
อ
เพราะว่าผมชอบผมผมชอบฟาร์มไอ้เนี่ยครับเหมืองครับเพราะผมรู้สึกว่ามัน
ใจแลกใจกันไป ได้ครับได้โอเคได้ผมรับหมดแหละ
คุณต้องการอะไรจากเหมืองเป็นพิเศษหรือเปล่าครับผมจะได้ไอ้
ขอเบอร์สิบ
ก็
นี่ไว้ครับ
สองไว้ได้ดีกว่าไหม
ได้หมดเลยครับ
จะง่ายกว่า
เอาเบอร์ ขอเบอร์น้องสาวผมไว้เอาเบอร์น้องสาวไว้ก็แล้วเพราะว่าผมไม่มี
เดี๋ยวผมพาไปกดตังค์ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวรอนี่แล้วกันมาเออ
<laughs> โอเคครับ เอ้ยเดี๋ยวกดแกงส้มกดตังค์ให้เราได้จะได้ซื้อ
แกงส้มมาผมก็ได้ครับ
โอเค
เป็นเบอร์นี้
ตรงนี้มีที่กดตังค์มั้ง
โอ้ทำไมคุณโทนี่ใจดีจัง
ผมไม่ได้ใจดีอย่างนี้กับทุกคนหรอกครับ
อืม
ผมเป็นคนไม่ดีน่ะ
ไม่มีใครดีทุกคนหรอกครับ
เออยังไม่แจ้งนายกเลยว่ะ ทำไมก็ผมไม่ได้คนใจดี ผมก็พูดกับเขาก่อนเลยว่าเราไม่ได้คนใจดี ขาดเท่าไหร่นะครับ
สองพันฮะ
นะครับ
ขอบคุณครับ พี่ เอาคันแรกอ่ะน่าจะโอเคสุดนะไอ้รถกระบะคันแรกอะใช่
ไอ้คันกระบะคันแรกใช่ไหม
ใช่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 
ก็
เลขอะไร
ได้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 แล้วนะครับ
อย่างที่บอกว่าผมไม่รู้หรอกว่า
สามหนึ่งหกครับ
ต่อไปอ่ะจะเป็นยังไง แต่เจอผมรอบแรกถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ผมจะพยายามทำดีทุกคน
สองหนึ่งแปด
ถ้าเขา
เออเออคุณโทนี่เดี๋ยวให้เบอร์ติดต่อไปที่น้องสาวผมเลยก็ได้ครับ
ไม่ได้แย่นะ ได้ครับได้ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเบิกรถแล้วเดี๋ยวไปเก็บรถกันก่อนซื้อก่อน
เออแล้วไอเนี่ยครับ ต้องเก็บต้องเก็บก่อนเหรอครับ
ใช่ครับถ้าสมมติซื้อรถเสร็จแล้วต้องไปเก็บที่กลาดก่อนครับ
โอเคครับ อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันที่นู่นเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปครับ
นะครับ ได้จากที่นู่นก็ได้ครับซื้อกันก่อนเดี๋ยวผมรอนี่เดี๋ยวรอนี่แล้วเดี๋ยวผมขับตามไป
ครับผม
ให้พี่คุณซื้อให้เสร็จก่อน ขอเบอร์หน่อยครับ
เอ่อหนึ่งสามสามหนึ่งสองครับ โอ้ผมเป็นไฟเทคครับ
ก็ถ้าสมมุติจะซื้อของก็จะติดต่อไปใช่ไหมครับ แล้วถ้าสมมติถ้าไม่ซื้อของแล้วติดต่อไปได้ไหมครับ
ฮะ อ๋อได้ทักทักมาได้ครับทักมาได้
ถ้าสมมติทักไปจีบได้ไหมครับ
ฮะ ทิปเลยเหรอคะ
คุณโทนี่มันมัน
ผมหยอกเล่นนะครับ
อืม
น่าตลกนะมันขึ้นว่าราคาสามเอ้สองหมื่นแปดอะแต่ตอนที่ผมกดซื้อมันขึ้นว่าราคาสามหมื่นนะครับ
ครับ
ฮะ
ใช่ตอนกดซื้อมันขึ้นว่าสามหมื่นใช่ครับ
ใช่เหรอ เอาเถอะครับ ขั้นไหนล่ะครับ
คันแรกเลยอะกระกระบะคันแรกเลยอะครับ
อยู่ไหมนะลูกกู
ไอ้กระบะคันแรก
ใช่ใช่
อ๋อเออสามหมื่ น
Can I be the lucky one for the little bit longer ผมเลยตกใจเอ้าเงินผมติดลบหรือเปล่าผมเลยช็อกไง
อ๋อ เห็นแล้วครับแป๊บนึงนะ
<laughs> ว่าเออเงินก็ไม่ติดลบนี่หว่า
พูดอย่างนี้หมายความว่าเราแอบไปเล่นไพ่มาใช่ไหมแล้วมาบอกว่าเงินติดลบเนี่ย
ไม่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 พี่ไม่เคยเล่นไพ่
อยู่เปล่าวะต่างประเทศ
ไพ่มันไม่มีเลยเป็นคนไม่ได้ติดการพนัน ติดคนที่แจกไพ่เอาไม่ใช่
ไม่อยู่อะ
ให้พูดอีกที
อืมพี่ขอโทษอดีตคืออดีต
ไม่รู้เหมือนกันครับแต่เอานี้ไปแล้วกันนะเดี๋ยวผมช่วยอีกสองพัน
โอ้ย
ได้ไหมครับ
เออ
เราบอกเราเราแจ้งปัญหาเรื่องนี้ให้กับ
สามหนึ่งหกครับ
เดี๋ยวผมบอกติดต่อให้อีกทางหนึ่ง
นายก
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ผู้หญิงวิ่งมาเหรอคะ
ใช่ครับ
พี่คุณไปแล้วครับ ขึ้นกับผมก็ได้ครับ
โหได้รถแล้วทิ้งน้องคืออะไรเนี่ย
แล้วก็ทำงานก็ เอานะ พี่เขาแอบเชียร์ ฉลาดนะ อุ้ย รถใครเอ่ย
ร้อยแล้วครับ
ครับแล้วนี่ไปทำอะไรต่อครับเนี่ยหรือพักกันก่อน
ผมไม่ผมกะว่าจะไปฟาร์มต่อครับน้องสาวผมก็เนี่ยคอยหาปินโตให้ผม แล้วก็ขายปินโตไปเรื่อยๆครับ
อ๋อถ้าปินโตขายด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ น้องผมทำครับผมว่า
แล้วตอนนี้มีปินโตขายไหมครับ
ไม่มีเพิ่งขายหมดไปฮะ ยังไม่ได้
มีเลยเหรอ
ทำต่อเลยใช่
ต้องไปทำแล้วนะ
น้องเหลือ
พี่พี่จะตายแล้วนะ
เอาน้องมีอันหนึ่งเอาไปก่อนไหม
เจ้ามันได้
ได้ได้ได้เพราะว่าจะ
ตอบไม่ได้ว่ะ
ปีเตอร์สรุปพี่แกเป็นอะไรนะ
สาม
แก้
ดูไหน
พี่ผมก็เป็นพี่ผมไง
ผมคุยผมผมคุยไม่ได้
ถ้าว่าโทคุณโทนี่อยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมเพราะผมแบบบางทีผมก็ทำงานกันไปเรื่อยๆอะไร พวกเหมืองพวกไม้พวกเหล็กอะครับ
ได้ยินได้
ไม่นะครับเอ่อ
เฮ้ย
มีอะไรขายรับหมดเลยแค่นี้ครับ
จักรยานเป็นใบขับขี่ไหมเนี่ย
ฮัลโหลครับ
เอาว่าอยากทำอะไรก็ทำแล้วสมมติถ้าหาใครขายไม่ได้ก็
เออคุณคุณโทนี่ช่วยช่วยทักมามาหน่อยนะพอดีจะได้เมม
เอออย่าลืมดึงกุญแจด้วยนะครับ
เออลืมลืม
อ๋อดึงมาแล้วเรียบร้อยครับ
โอเคครับ
อยู่ไหนมา
โอเคขอบคุณมากที่ช่วยครับเดี๋ยวผมติดต่อไปครับเดี๋ยวผมน้องสาวผมติดต่อไปครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับได้ครับตั้งใจทำงานครับอย่าลืมพักกันด้วย
ครับผมครับผม
ในร้านก็ทักมาได้เลยครับ
เพราะเพิ่งเพิ่งสองทุ่มเองครับไม่รีบครับ
เราไม่
ได้ครับไม่เป็นไรครับแต่ว่า
ครับ
อย่าลืมพักกันด้วยล่ะ
ครับผม
ครับ
นะ
อย่าลืมพักด้วยนะครับเป็นห่วงนะ
อ๋อโอเคฮะ
ได้ยินไหมเนี่ย เขาคือใครอ่ะ ได้ยินสวนด้วย เป็นไงเออ
วาย